จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีความฝันบนเส้นทางสายดนตรี ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทุกคะแนนเสียง ส่งข้อความโหวตให้ Bom The Voice ในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมนี้ เริ่มส่งคะแนนโหวตได้ตั้งแต่เวลา 12:30 น.เป็นต้นไป พิมพ์ทีวี พร้อมรหัสผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งจะแจ้งทางหน้าจอทีวีช่อง 3 แล้วส่งไปที่หมายเลข 483 8466 483 8466 ในช่วงการแข่งขันของทีมเท่านั้น โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ส่งได้หลายครั้งไม่จำกัด
ท้องนา
สวัสดีครับพี่น้องชาวเจียงไฮ้ครับฮักบอม เชียร์บอม ช่วยสานฝันของบอมให้เป็นจริงบ่ได้ลืมโหวตให้บอม The Voice นะครับ
ต่างข้อ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า